สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่1ธันวาคมปี2567ครับนี่จะมีอยู่6คู่3มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันครับในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพบกับฟูแล่มครับในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าครับในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันครับลิเวอร์พูลครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเวลา 5 ทุ่มตรงครับคู่ต่อมาครับเป็นลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดพบกับเกตาเฟ่ครับในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นเซตารีครับฟิออเรนติน่าพบกับอินเตอร์มิลานครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม ถ้าไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมครับพร้อมลงเกมแรกในพรีเมียร์ลีกเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือของเอเวอร์ตันที่กำลังดิ้นรนหนีตายครับปีศาจแดงหวังเรียกความมั่นใจลุ้นเก็บ3แต้มสำคัญเพื่อขยับอันดับและสร้างโมเมนตัมที่ดีแม้จะขาดตัวหลักไปบางรายแต่เกมรุกยังคงอันตรายครับทอฟฟี่สีน้ำเงินครับไม่ยอมแพ้สถิติเป็นรองครับเกมรับเหนียวแน่นครับพร้อมสู้เต็มที่เพื่อเป้าหมายในการอยู่รอดต่อไปผลงานการเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไป 2-0 ครับในการจะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 5 เกมติดต่อ 10 เกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 7 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าพอสมควรเลยครับและที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรูเบนอโมริมครับจะเป็นใช้งานของวิกตอร์ลินเดเลฟเลนี่โยโรครับที่ยังมีการบาดเจ็บไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ส่วนทางด้านของเฮนรี่แม็กไกวร์ครับต้องรอเช็คความฟิตและความพร้อมสำหรับเกมนี้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับทั้งหมดครับว่าจะมา 3-4-2-1 ครับโดยมีกองกลางคู่อย่างคริสเตนเอริเชนจับคู่กับคาเชมิโร่ครับผู้เล่นในแนวรุกอาเรโดกานาโชบรูโน่เฟอร์นันเดสโดยมีมาคาแรดฟอร์ดยืนตรงกลางเป็นหน้าเป้าเกมวันนี้ครับส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันครับชอนไดหมดสิทธิ์ใช้งานของคริมอิโรบูนัมเจมส์การ์เนอร์ยูซุฟสมิติตี้ชิมัสโคเมอร์โคลแมนแล้วก็อามาโดโบยาครับที่มีการบาดเจ็บอยู่จะไม่สามารถลงสนามได้เลยครับตั้งแต่จะคาดว่าจะมาใน 4-2-3-1 ครับโดยผู้เล่นในแนวรุกเนี่ยแจสเปอร์ไรสตอมเดอะไวท์แมนินลิมันเอดิเย่ครับโดยมีโดมินิกคาเวิร์ดเรวินเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์เกมวันนี้ครับแมนเชสเตอร์อันดับที่12ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบโดกิม 3-2 ครับฟอร์มสุดไปเยือนอิปสวิชทาวน์เสมอ1-1ครับฟอร์มสุดเกมแรกของรูเบนอโมริมครับถึงจะชนะเกือบเอาตัวรอดไม่รอดไม่แพ้ใครมา6เกมติดต่อกันโดยชนะ4เกมเสมอ2เกมฟอร์มช่วงหลังเนี่ยปลดล็อกเทนฮากถือว่าเล่นได้ดีในเกมรุกครับเกมรับยังคงมีปัญหาเช่นเดิมเลยครับเอเวอร์ตันอันดับที่25ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแบดฟอร์ด 0-0 ครับฟอร์มสุดเสมอ2เกมติดต่อกันเสมอเยอะมากครับ10เกมเสมอไปถึง 6 เกมเลยทีเดียวครับเกมเยือนยังผลงานได้ดีได้ไม่ดีครับแข่ง 6 เกมชนะ1เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 3 เกมฟอร์มช่วงหลังก็แพ้ยากเน้นเสมอครับแนวโน้มเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมในลีกเกมแรกของรูเบน อโมริมครับคงเน้นเกมรุกเต็มที่ต้องการชนะเพื่อลุ้นไปบอลยุโรปทีมเยือนเอเวอร์ตันครับเป็นรองสมควรเกมรับเนี่ยเยี่ยมเลยครับช่วงหลังแต่เกมรุกเนี่ยยิงได้ยากมากครับเกมนี้เน้นตั้งรับเราสวนกลับครับเกมนี้เขาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับสกอร์แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ2-0ครับฟันธงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับฟูแล่มครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านหลังตาหลังพ่ายฟูแล่มในเกมล่าสุดโดยเกมนี้อังเตบ็อกเดโคคูครับยังต้องรอตัว rotation นักเตะเนื่องจากผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับไก่ได้ทองหวังใช้ความได้เปรียบในบ้านครับเดินหน้าเก็บ3แต้มเพื่อรักษาพื้นที่หัวตารางครับโดยเกมรุกนำโดยชอนฮงมินครับยังคงพร้อมรับตะข่ายเกมตรงนี้เจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับไม่ยอมง่ายๆครับแม้สี่กันเจอกันไปลองแต่เกมนี้พวกเขามีทีเด็ดครับพร้อมสู้เต็มที่เพื่อขโมยแต้มกลับออกไปผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับฟูแล่มเปิดบ้านชนะไป3-0ครับในการจะมาท็อตแนมฮอตสเปอร์เพิ่งจะแพ้เกมล่าสุดก่อนนั้นก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะ7เกมเสมอ2เกมภาพรวมแล้วยังคงเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเหนือกว่าอย่างชัดเจนถ้าที่ทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับกุนซืออย่างอังเก้ปอสเซโคคูครับยังไม่สามารถใช้งานของโรดิโกเบนดากูครับที่ติดโทษแบนและยังมีพวกบาดเจ็บอยู่เยอะพอสมควรได้แก่กูเยโมวิคาริโอมิกกี้ฟันเดเฟนริชาร์ดริออนไมกี้มัวครับแล้วก็วิลซงโอโดแบร์ครับถ้าว่าเขาจะมาโน4-3-3 โดยมี3ภาษาทีมรุกอย่างเดยานคูรูปเชฟสกี้โดมินิกโซลันกี้และก็ชองฮงมินและลาสกอร์เกมตรงนี้ครับส่วนที่ทางฝั่งฟูแล่มครับกุนซืออย่างมาโกชิวาไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากเฮริสันรีดแดนกลางตัวเก่าวัย29 ปีที่บาดเจ็บกันรายเดียวเท่านั้นครับทั้งหมดเข้าจะมาระบบ4-2-3-1ครับโดยมี3ประสานเกมรุกอย่างอาเร็กอีโวบี้เอมิลสมิธโบรไรเนลสันผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกให้กับกองหน้าตัวเป้าอย่างราอูคิเมเนสและลาสกอร์ต่อไปครับฟอร์ล่าสุดนะครับตอนนี้สเปอร์กับอันที่6ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอโซมา2-2ครับเกมลีกล่าสุดไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มไป4-0ครับฟอร์ล่าสุดของเกมล่าสุดชนะ3เกมเสมอ2เกมแพ้1เกมฟอร์มในบ้านยังพอไหวครับฟูแล่มที่9ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เละต่อวูฟแฮมตัน1-4ครับผู้จะแพ้ก่อนนั้นก็ชนะ2เกมเดียวกันฟอร์มช่วงหลังเนี่ยยังพอไหวครับในเกมนี้ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมรุกเล่นได้ดีครับเกมรับเนี่ยต้องปรับอีกเยอะครับเกมนี้ในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วเดินหน้าเกมรุกเต็มที่ครับเล่น press สูงทีมเยือนฟูแล่มเป็นรองเยอะพอสมควรเกมนี้เน้นตั้งรับตัวส่วนกลับเท่านั้นครับเกมนี้เขาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เก่งในบ้านน่าจะแก้ตัวเอาชนะได้ไม่ไปได้ครับสกอร์ได้ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะ2-1ครับฟันธงครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับระหว่างเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าครับเชลซีภายใต้การนำทีมของวินเซนโซมาเลสกาครับพร้อมเปิดบ้านต้อนรับของแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกสุดมันสิงห์บลูกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีครับเกมรุกเกมรับแข็งแกร่งหวังเก็บ3แต้มเพื่อรักษาพื้นที่ top four ครับสิงห์ผงาดครับภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ครับแม้ฟอร์มช่วงหลังจะไม่สู้ดีนะครับแต่พร้อมสู้เต็มที่เพื่อคว้าแต้มกลับออกไปพวกงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอไป2-2ครับในการจะมาเชลซีชนะ4เกมเสมอ3เกมแพ้3เกมภาพรวมสูสีกันมากเลยครับแต่เชลซีเล่นในบ้านไม่ชนะมา4เกมติดต่อกันครับสวัสดีนะฝั่งเชลซีครับกุนซืออย่างวินเซนโซ มาเลสกาครับความสามารถความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมครับนอกจากลุยส์เจมส์บิงแบ็กตัวเก่งที่เจ็บเพียงรายเดียวครับและอาจจะต้องทดสอบความฟิตของเปโดเนโตครับนั้นถือว่าขุมกำลังนอกจากนั้นครับขุมกำลังหลักจัดชุดใหญ่จัดเต็มมาในระบบ 3 4-2 3-1 ครับโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างโนนี่มาโดยเก้โครพาเมอร์แล้วก็ชาวเฟลิกช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุกให้กับหน้าเป้าตัวเก่งอย่างนิโคลัสแจ็คสันพร้อมและลาสกอร์เกมตรงนี้ครับถ้าที่ฝั่งแอสตันวิลล่ากับกุนซืออย่างอูไนเอมิลี่ยังเหลือตัวบาดเจ็บแค่รายเดียวคือจาคอบแรมซี่ครับไม่หายบาดเจ็บครับนอกจากนั้นก็ฟิตเต็มที่จัดทัพชุดใหญ่มาในระบบ 4-4-1-1 ครับโดยมีตัวรุกอย่างมอร์แกนโรเจอร์และหน้าเป้าของโอริวัตกินช่วยกันยิงประตูเกมตรงนี้ครับฟอร์สุดนะครับเชลซีอันดับที่4เกมล่าสุดไปเยือนไฮเดนเฮมเสมอไป2-0ครับฟอร์มในลีกล่าสุดไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้2-1ฟอร์มล่าสุดชนะ2เกมต่อกันไม่แพ้ใครมา5เกมต่อกันโดยชนะ3เกมด้วยกันครับฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวครับผู้เล่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแอสตันวิลล่าอันดับที่8เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเวนตุส0-0ครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซ2-2ฟอร์มล่าสุดเสมอ2เกมต่อกันไม่ชนะกันมา7เกมเดียวกันโดยไม่แพ้4เกมฟอร์มห่วยสุดๆเลยครับในตอนนี้ในเกมนี้ครับเชลซีฤดูกาลนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีครับเกมนี้ในบ้านเนี่ยเกมรุกเต็มที่แน่นอนทีมเยือนแอสตันวิลล่าเกมรับมีปัญหาอย่างหนักครับเกมนี้เดินหน้าเกมรับตั้งรับรอเกมสวนกลับเกมนี้ครับว่าเชลซีได้เปรียบในบ้านน่าจะชนะไปได้แน่ครับสกอร์ได้ครับเชลซีชนะ2-1ครับฟันโนครับเชลซีชนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลิเวอร์พูลจากฝูงพร้อมแรงครับแล้วก็เปิดแอนฟิลด์รับศึกหนักดวลแมนซิตี้ครับแชมป์เก่าหงแดงไร้พ่าย15 นัดเกมรุกดุดันเกมรับแข็งแกร่งพร้อมลุยเต็มที่ครับเรือใบสีฟ้าสะดุดไร้ชัย6นัดเกมรับรั่วความมั่นใจหายต้องแก้เกมด่วนแล้วครับผลงานเจอกันนะเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอไป1-1ครับเสมอ2เกมต่อกันลิเวอร์พูลไม่ชนะมาเลย4เกมแต่ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้มา4เกมเดียวกันลิเวอร์พูลแข็งแกร่ง10เกมแพ้แค่เกมเดียวชนะถึง5เกมเลยครับถ้าที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับอาร์เนสล็อตกับหมดสิทธิ์ใช้งานของอลิสันเบเกอร์เฟเดริโกเคียซ่าเดียโกโชตาคอสตาชิมิกาสอิบราฮิมาโครนาเต้ที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับแต่ต้องรอเช็คความฟิตของคอนอร์เบรนรีครับว่าจะพร้อมในเกมนี้ไหมครับส่วนผู้เล่นอื่นๆเนี่ยโยนเขาเล่นไม่มีปัญหาอะไรครับพร้อมลงสนามในตอนนี้ครับว่าจะมา4-2-3-1ครับโดยมีกองหน้ากองกลางอย่างไรอันกาเวนเบิร์กจับคู่กับอเล็กซินแมตต์อาริสเตอร์แนวรุกอย่างเคอร์ติสโจนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดูอิเดียส่วนกองหน้าตัวเป้าอย่างดาวิดนูเชสครับถ้าที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปป กัวเดียร่าครับจะหมุนใช้งานออสการ์บ๊อบโรดี้จอห์นสโตนมาเตโอโควาชิชไม่สามารถลงสนามได้ครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บทั้งนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของเชเรมี่โดกูครับส่วนผู้เล่นอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาครับพร้อมลงสนามทั้งหมดในเกมนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีกองกลางอย่างริโก้เรวิสอิลคายกุนโดกันฟิลโฟเดนเบนาโดชิวามาเทอุสนูเนสและกองหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิงฮาลันด์ภายในลาสกอร์ต่อไปครับลิเวอร์พูลอันดับที่1ครับจากฝูงนำอยู่8คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด2-0ครับฟอร์มล่าสุดไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันชนะ3-2ฟอร์มล่าสุด6เกมล่าสุดชนะติดต่อกันครับไม่แพ้กันมา15เกมในทุกรายการโดย14เกมเนี่ยเสมอ1เกมในลีก12เกมชนะ10เกมเสมอ1เกมแพ้1เกมยิงได้24ประตูเสียแค่8ประตูฟอร์มร้อนแรงสุดๆเลยครับเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันดับที่2ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม3-3ครับโดยยิงนำไป3-0ครับในเกมในลีกล่าสุดแพ้คาบ้านต่อท็อตแนมสเปอร์10-4ครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะมา6เกมติดต่อกันแพ้5เกมเกมรับหมดความมั่นใจไปแล้วตอนนี้น่าห่วงมากครับเกมรุกยัง ในลีกฝืดมากครับความมั่นใจเนี่ยหดหายไปเลยครับแนวเกมนี้ครับลิเวอร์พูลแม้ฟอร์มร้อนแรงแต่คงประมาทไม่ได้ครับเกมนี้น่าจะ press เร็วและ press สูงเน้นเกมรับเกมสวนกลับเต็มที่ครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมนี้ประลองพอสมควรครับน่าจะปรับแผนเน้นรับแล้วรอสวนกลับมากกว่าที่จะเน้น press สูงครับเกมนี้ครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ลนแล้วก็น่าจะเบียดชนะไปได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ได้ครับลิเวอร์พูลชนะ2-1ครับฟันธงครับลิเวอร์พูลชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเกตาเฟ่ครับราชันชุดเก่าเพิ่งจะพลาดพ่ายกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหวนกลับมาต้องชนะในลีกเพื่อรักษาโมเมนตัมและไล่บี้บาร์เซโลนาเพิ่งจะสะดุดเกมนี้อาเชโรติต้องแก้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายโดยเฉพาะวิชูจูเนียร์ตัวรุกคนสำคัญครับขณะที่เกตาเฟ่ภายใต้การคุมทีมของโคเซ่บาดาลาสครับแม้ฟอร์มช่วงหลังโดยรวมแล้วไม่สู้ดีนะครับแต่พวกเขาพร้อมสู้เต็มที่เพื่อเป้าหมายในการอยู่รอดบนลีกสูงสุดครับผลงานเจอกันครับเกมล่าสุดนะครับเกตาเฟ่เปิดบ้านแพ้ไป0-2ครับในการจะมาเรอัลมาดริดชนะเกมเดียวกันเรอัลมาดริดเหนือกว่าเยอะเลยครับถ้าที่ทางฝั่งเรอัลมาดริดครับคาร์โลเชโรติครับจะใช้งานวินิซิอุสจูเนียร์ออเรเรียงโชยมานีดาวิดอาราบาเอเรียมิลันเตาแล้วก็ดานี่กาบาคาครับที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูลอย่างเอดูอาโดคามาวิงกาผู้เล่นเจ็บเยอะน่าจะเน้นจัดทัพที่ดีที่สุดครับเข้าว่าจะมาบวก4-3-3 โดยมีสามประสานเกมรุกอย่างอารากูแรคิริยันเอ็มปัปเป้อิบราฮิมเดียช่วยกันยิงประตูเกมตรงนี้ครับถ้าที่ฝั่งเกตาเฟ่ครับโคเช่บาดาลาสครับส่วนใช้งาน3รายด้วยกันครับที่บาดเจ็บอย่างบอคามายอรัลเพียงรายเดียวครับอีก2รายเนี่ยโดนแบนอย่างเนเน่ดาโกนัมกองหลังตัวหลักแล้วก็กองหน้าอย่างเบอร์ตูยูดิลิมนอกจากนั้นจะไล่ปัญหาครับข้าหมดเข้าว่าจะมันบวก4-2 3-1ครับโดยมีกองหน้าต่อเป้าอย่างอับาโดโรดิเกชพร้อมในล่าสกอร์ต่อไปครับฟอร์สุดครับเรอัลมาดริดอันดับที่2มี30คะแนนครับตามจากฝูงอยู่4คะแนนแข่งน้อยกว่า2เกมเกมสุดไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้0-2ครับฟอร์สุดไปเยือนเลกาเนสถล่มไป3-0ฟอร์สุด5เกมล่าสุดในทุกรายการไปแพ้ลิเวอร์พูล3เกมแพ้ไป3เกมครับฟอร์มช่วงหลังแพ้เยอะครับช่วงในลีกชนะ2เกมต่อกัน10เกมล่าสุดในลีก8เกมเสมอ1เกมแพ้1เกมฟอร์มยังดีอยู่ครับแพ้แค่จ่าฝูงเกมในบ้านยังโหดแข่ง7เกมชนะ6เกมเกตาเฟ่อันดับที่15เกมล่าสุดไปเยือนมานิสทีมนอกลีกถล่มไป3-0ครับฟอร์มล่าสุดเปิดบ้านชนะเรียลบายาโดเรีย2-0ฟอร์มล่าสุดชนะ2เกมต่อกันเกมในลีกกลับมาชนะได้ก่อนนั้นก็ไม่ชนะมา5เกมติดต่อกันเกมเยือนน่าเป็นห่วงครับยังไม่ชนะใครเลยครับแข่งมา6เกมเสมอ2เกมแพ้4เกมฟอร์มช่วงหลังโดยรวมแล้วยังห่วยอยู่ในเกมนี้ครับเรอัลมาดริดมีโอกาสไล่แซงจากฝูงได้ถ้าจ่าฝูงพลาดคาบ้านครับเกมนี้เนี่ยเน้นเต็มที่ไม่ประมาทแน่นอนต้องการชนะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาครับเดินหน้าเกมรุกเต็มที่ภาคสนามแน่นอนทีมเยือนเกตาเฟ่แม้กลับมาชนะได้ฟอร์มโดยรวมแล้วไม่น่าจะต้านทานเกมนี้ไหวครับเกมนี้ครับว่าเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ได้ครับเรอัลมาดริดชนะ2-0ครับพโนครับเรอัลมาดริดชนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มเซเรียอิตาลีครับระหว่างฟิออเรนติน่าพบกับอินเตอร์มิลานครับซึ่งแห่งศักดิ์ศรีม่วงมหากาพย์ครับฟิออเรนติน่าปะทะงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับฟิออเรนติน่าพร้อมเปิดบ้านต้อนรับอินเตอร์มิลานในศึกเซเรียอิตาลีคืนนี้ม่วงมหากาพย์ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับไม่แพ้ใครมา9นัดติดเกมรุกดุดันพร้อมลุ้น3แต้มเพื่อนำขึ้นเป็นจ่าฝูงครับงูใหญ่แชมป์เก่าฟอร์มแรงไม่แพ้กันเลยครับไม่แพ้ใครในลีกมา8เกมติดต่อกันเกมรุกคมกริบพร้อมบุกมาคว้าชัยชนะต่อไปครับเมื่อเจอกันนะครับเกมล่าสุดฟิออเรนติน่าเปิดบ้านแพ้ไป0-1ครับในการจะมาฟิออเรนติน่าแพ้3เกมต่อกันฟิออเรนติน่าชนะ1เกมเสมอ2เกมแพ้7เกมฟิออเรนติน่าสู้ไม่ได้เลยครับถ้าที่ฝั่งฟิออเรนติน่าครับกุซืออย่างลาเฟโร ปาราดิโนครับความพร้อมวันนี้มีตัวบาดเจ็บอย่างอาเมียงริชาร์ดสันแค่รายเดียวเท่านั้นครับขณะที่อัลเบิร์ตกุมุสันกองหน้าชาวไอร์แลนด์และหายเจ็บพร้อมกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับก็บอกครับว่าจำระบบ4-2-3-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างมอยเชสคีนและล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับและที่ฝ่ายอินเตอร์มิลานครับกุนซืออย่างชิเมเน่ซากิครับความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะเสียตัวของแบงชาแมงปาวาครับกองหลังที่บาดเจ็บในเกมนี้ครับยุโรปกลางสัปดาห์ขณะที่ผู้เล่นตัวหนึ่งเนี่ยฟิตพร้อมลงสนามทุกคนเลยครับทั้งหมดเขาจะหมด3-5-2ครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างลาโตโรมาติเนสมากุตุลามช่วยกันไล่ล่าสกอร์เกมตรงนี้ครับฟอร์สุดครับฟิออเรนติน่าอันดับที่4มี28คะแนนตามจากฝูงอยู่1คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะ AEP ปาฟอส3-2ครับเกมในลีกล่าสุดไปเยือนโคโมชนะ2-0ฟอร์สุดชนะ7เกมเดียวกันในลีกไม่แพ้ใครมา9เกมเดียวกันชนะ8เกมเสมอ1เกมฟอร์มช่วงนี้ร้อนแรงสุดๆเลยครับอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าอันดับที่3มี28คะแนนครับเกมล่าสุดตามจากฝูงอยู่1คะแนนเท่านั้นเปิดบ้านชนะเอเบเรซิฟ1-0ครับเกมลีกล่าสุดไปเยือนเวโรนาถล่มไป5-0ฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมา12เกมเดียวกันที่ทุกรายการเกมลีกไม่แพ้ใครมา8เกมเดียวกันโดยชนะ6เกมเสมอ2เกมฟอร์มร้อนแรงเช่นกันครับไปได้ดีทั้งบอลยุโรปแล้วก็เกมเยือนก็ไม่แพ้กันเลยครับในเกมนี้ครับฟิออเรนติน่าเนี่ยฟอร์มโดยรวมแล้วเป็นรองพอสมควรครับเกมนี้เดินหน้าเกมรุกเต็มที่ครับหวังขึ้นจ่าฝูงทีมเยือนอินเตอร์มิลานครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมเปิดเกมแรกเพื่อลุ้นขึ้นจ่าฝูงเช่นกันครับเกมนี้ครับว่าอินเตอร์มิลานน่าจะเบียดชนะไปได้และก็ยัดเยียดความไม่แพ้ในบ้านได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ได้ครับอินเตอร์มิลานชนะ2-1ครับฟันธงครับอินเตอร์มิลานชนะครับโอเคครับสการวิเคราะห์บอลในนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกผมนะครับการวิเคราะห์บอลในนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม